สวัสดีครับนี่พวกเราช่อง ABBAS Channel นะครับผมหรือว่าอับบาลูกสวน วันนี้จะมาสอนวิธี how to elbow นะครับผมหรือว่าวิธีการใช้ศอกนะครับผม ศอกที่ผมจะสอนเนี่ยคือเป็นการปัดมือคู่ต่อสู้นะครับผม ปัดลงนะครับผมแล้วก็ฟัน มันปัดที่ปลายนวมก็ได้ หรือว่าช่วงข้อแขนก็ได้นะ ปัดปลายนวมเนี่ยเวลาเราปัดปลายนวมเราต้องก้าวเข้าไปหาคู่ต่อสู้ แต่ถ้าเราปัดตรงช่วงข้อแขนเนี่ยครับผม ตัวของเขาเนี่ยจะโน้มเข้ามาหาเรา มันจะเป็น2แรงบวกพอดี ถ้ายิ่งเขาเกร็งแขนลูกเนี้ยมันทำให้ตัวเขาอะ โน้มตัวมาหาเราได้ง่ายมากขึ้น แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องยก เราเตะไปก่อนสักหนึ่งที เสร็จแล้วยกขาหน้าลองแยบถีบใกล้ๆแยบยกขาหน้าหลอกพอขาเราลงทิ้งปุ๊บ แล้วเราก็ก้าวฟัน ยกขาหน้าเพื่อที่ว่าให้เขายกมือขึ้นบังนั่นแหละครับ ให้เขาเหมือนทำท่าเหมือนสะดุ้งนั่นแหละครับ นั่นแหละ ตอนนั้นแหละครับ มันจะทำให้เราฟันได้ แม้แต่เราจะเกี่ยวมือลงมาแทงแล้วฟันก็ได้ทั้งสองแบบนะครับผมอ่ะลองดูตัวอย่างไปพร้อมๆกันเลยนะครับ และอันนี้อีกนะครับผมที่เขาเอื้อมมือไปศอก มันแค่เอื้อมไปตรงๆ แต่เขาเอามืออ้อมกว้างๆอย่างนี้คือผิดนะผม ให้เอื้อมมือใกล้ๆ อย่างที่สำคัญคือเราต้องรู้จักขยับหลอกนะครับผม ถ้าเราขยับหลอกได้มันก็ฟันได้ครับผม ท่าพวกนี้ผมแนะนำให้ใช้ช่วงปลายยก ปลายยก2ปลายยก3หรือว่าตั้งแต่ยก3ไปจะดีมากนะครับผม เพราะว่าช่วงปลายยกเนี่ยคู่ต่อสู้ถ้าต่อย5ยกเนี่ยคือมันจะเป็นช่วงที่เร่งทำคะแนน ความระวังตัวมันก็จะน้อยลงนะครับผม ก็จะใช้ท่าพวกนี้ได้ เพราะว่าต่างคนต่างทำแหละ กูทำมึงมึงทำกู power มา power กลับ แค่นี้ลองไปฝึกฝนกันดูนะครับ